ลงแน่ลงแน่จบเพียงจบเจือแต่ว่าส่วนจบบืนกับตาย ยกตัวอย่างทัศนคติของคนเรามันคนละอย่าง บทถ้าแม่พูดถูกก็จะเข้าข้างแม่ถ้าแม่พูดไม่ถูกก็ไม่เข้าข้างแค่นั้น เพราะเราหากินบนความถูกต้อง หากินกับ วงการนี้เราต้องเอาความถูกต้องมาโชว์ โชว์ไม่ได้ด้วยต้องทำให้เห็นด้วย แต่พอเราโชว์ความถูกต้องไม่ได้แล้วเราก็ไม่มีความน่าเชื่อถือ ฝากพี่น้องให้กำลังใจน้องๆโตเกียวในเด้อเพิ่นขายบัตรอะไรนี่เนาะ ป้ามาซื้อบัตรได้พี่น้อง นี่แหละคนหักโตเกียวเพิ่นหักหาความเป็นผู้ใหญ่ฟินแลนด์หนึ่งแหละไปสองผลงานลูกๆโตเกียวอีก อะไรอย่างนี้นะ จิ้มลิงก์ได้เลยนะใครจะซื้อบัตร บ้านผีปอบ EP 38 FC กำลังซื้อบัตรพี่น้อง FC กำลังซื้อบัตร <coughs> บัตรนี่ อันเงินซุ่มซื้อบัตรขายบัตรนี่พี่น้องข่อยบ่ได้มาใส่ส่วนตัวดิข่อยเอามาสร้างออฟฟิศอัน ลูกๆโตเกียวซุ่มลูกๆโตเกียวอยู่ อัน ซื้อของส่วนตัวอันพวกซื้อรถซื้อร้านน่ะนะมีแต่เงินข่อยไปขายของนั่นน่ะข่อยมาใส่นั่นน่ะ ต้องเข้าใจว่าขายแซ่บๆนะ คือเงินขายบัตรมา37 EP ก็สิว่าโอ้ย37ล้านเนาะมันไม่ใช่ดิ ต้นทุนรอบหนึ่งก็300,000 400,000หักลบกบหนี้ รอบหนึ่ง EP หนึ่งได้กำไรสมมติ100,000 200,000ก็เก็บไว้เพราะว่าอย่าง อะไร
เขา ถามว่าแบบหมายถึงว่าสคริปต์เพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเล่นประมาณหนึ่งตอน
มันอยู่ที่นนตรีได้ไหม
ใช่
อันเงินขายตัวละลายพี่มันเนี่ยขายเราละล้านละล้านละล้านนี่ไม่ได้ใส่แสบๆเลยพี่น้อง อันออฟฟิศเนี่ยกระถาอยู่ออฟฟิศมองสีอยู่เนี่ยสีสายเขาอยู่เนี่ยก็8 ล้าน10 ล้าน8 ถึง 10 ล้านเฉพาะตัวอาคารไม่รวม built-in ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ เป็นยังไงคือบ้านมึงจะซื้อรถซื้อมึงจะกระทำว่ามีส่วนร่วมในการสร้างไงทุ่มตัวเกี่ยวมีหมองอยู่หมองเศร้า จริงๆ แต่สิว่าข่อยสิได้ใช้เงินแสบๆเด้อข่อยบ่ได้ใช้ ข่อยใส่น่ะข่อยขายของข่อยขายฟินเดน ข่อยขายอันกาแฟนาฬิตาข่อยขายแคบหมูข่อยสิได้ใช้เงินข่อยมองหันนั่น แล้วก็เงินอัน <coughs> แล้วก็เงินต่างๆที่เป็นงานส่วนตัวงานรีวิวพรีเซนเตอร์อันนั้นเงินที่ข่อยใส่ ส่วนตัวแซ่บๆแต่เงินอันขายบัตรอันนี้นะไม่ได้ใช้แซ่บนะจ๊ะไม่พอด้วย รถตู้2-3 หมื่นนั่นมือตั้งแต่20พันมาพันหมื่นนี่นะ60,000รถตู้กับเซา ขันข่อยมีเงินอะไรข่อยซื้อรถเงินสดแต่มันบ่ได้มีบัตรมันบ่ได้มีบัตรนั่น เห็นว่า37 EP คูณไปซื้อโอ้ยมันถึงเงิน37 ล้านมันไม่ใช่ เพราะซื้อที่นี้ก็ไปแล้วครึ่ง30 ล้านแล้ว15 ล้านแล้ว แล้วไหนจะออฟฟิศที่ยังไม่เสร็จอีกล่ะ แล้วปูนที่ต้องล่าให้เขาทางเขามันไม่เหลือนะอย่าว่าเหลือนะมันไม่เหลือมันจะเป็นรูปร่างให้เขาได้อยู่ พอ รูปร่างอยู่ทรงแล้ว ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องกำไรบ่ได้กำไรเด้ ทำโตเกียวมานี่ไม่ได้มีกำไรเด้แต่มันหล่อเลี้ยงได้เขาเรียกว่ามันหล่อเลี้ยงได้ เงินที่ค่อยกินทุกวันนี้รถสีเหลืองค่อยซื้อค่อยก็ขายของข่อยพี่เส้นเตือข่อยไปหาอะไรสุด นั่นเมียเสียงงงงก็จะได้มาอันนั้นเป็นเงินส่วนตัวแต่เงินขายบัตรน่ะ ผมเอามาสร้างออฟฟิศเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยมันมี สมมติใช่ไหมตอนนี้อ่ะเงินก้อนมันมี10 กว่าล้านสร้างออฟฟิศก็ไม่พอเพราะเฉพาะอาคารออฟฟิศมัน10 ล้านแล้วไม่รวมห้องพักอีกที่ต้อง ทำอีกเตรียมไว้เลยเกือบ20 กว่าล้านเฉพาะที่อยู่ของเด็กน้อยโตเกียว <coughs> มันเป็น ไม่พอมันไม่พอเพราะว่า เฉพาะหมองอยู่น่ะห้องตัดต้องนี่นั่น10 ล้านแล้วเงินมันบ่ฮอด20ซ้ำแต่คนที่มี20อันนี้ก็ต้องหาตื้มไปเรื่อยๆก็ต้องสร้างผลงานนะพี่น้อง เมตตาเรื่อยๆเอา อันนี้พูดให้ฟังให้เข้าใจภาพว่าซื้อแล้วมันได้อะไร นะซื้อแล้ว มันสิได้ใส่เงินบ่ได้ใส่น้ำตอกแสบๆเขาอยากใส่อยู่เขาอยากเห็นอยู่แสบๆไม่เห็นเลย เขาอยากว่ากันล่ะ เขาอยากใส่แสบๆเวลาขายบัตรมามันบ่ได้ใส่เพราะว่า คอสตูมแต่ละรอบ เช่า อ่ะ ค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งอะเนาะ พนักงานตอนนี้เพิ่มขึ้นเยอะมาก พนักงานเงินเดือน ออฟฟิศเดือนละเท่าไหร่มันตกประมาณค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งอะ อย่างอันนี้อย่างเริ่มต้นนะ4-5 แสนแล้ว เพราะพนักงานเงินเดือน และ วันธรรมดาก็มีอีกรายวันก็มี รถตู้ก็เช่ารายวัน ทำวงหมอลำซิ่งก็ทำไฟจกไปแล้วเป็นล้าน จกเงินน่ะกำไรบ้านเห็นน่ะเงินหมอลำซิ่งที่ผมเห็นน่ะ เงินล้านหนึ่งเอาไปวางลงไปแล้วไปซื้อไฟซื้ออะไรออกซื้อไฟให้ นั่นแล้ว ก็ต้องรอบริการลงทุนเราก็ต้องรอคนจ้างเข้ามาอีก อันนี้พูดให้ฟังว่า ซื้อแล้วพี่น้องสิ พี่จะดีด้วย ซื้อมันอย่างซื้อมันรวยอย่างโอ้ยอยากว่าอยู่ว่าเอาหมองไหนมารวยมีหมองอยู่เนี่ยเพราะ เอาพ่อได้อยู่นี่สุขหมองนอนนี่ให้ลูกตัวเกี่ยวบ่ได้มาเซาเขาอยู่เจ้าบ่ได้เขาสิได้หนีมันบ่สั่น มือใดเขาขายเด็กมือใดเขาขายเด็กเงินเขาได้ราคาเขาสิไล่เขาหนีตัวเขาหนีก่อนเขาสิไล่ เงินบริหารวงบริหารค่ายเอามาต่อยอดซื้อขายตรงจุดมากได้จากตรงไหนเอามาลงตรงนั้นถูก
หอมแล้วค่ะบอส
ต้อง เงินส่วนตัวผมก็ไปรับจ้างรับบ่ายผมร้องอันไลฟ์สดขายของไลฟ์สดโฆษณาช่วงผมดังๆกัน กระแสข่าวดังๆนั้น ผมไปเป็นพรีเซนเตอร์ผมกวาดพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ 30-40 ล้านกวาดไปไม่บ่สั่นอันนี้บอกครับซื้อ แต่กับใส่ใจกับอันนั้นนี่เงินกลับไปลงทุนค่าฟรีกับอันเห็นมันเป็นรูปธรรมมันเป็นของเป็นหนังกับประเด็นเดียวมานั่น ใช่ไหม ทำไมมันเอาเงินขายตัวมาใช้บ่แม่นดิเงินขายตัวมันบ่พอใส่คันพ่อน่ะข่อยเอามาใส่อยู่ ข่อยอยากแบ่งมาใส่อยู่อันเงินขายเสื้อนี่ ข่อยอยากแบ่งมาใส่อยู่ตอนข่อยเรียกว่าละโอ้ข่อยรู้ตน สมาชิก20คนโอ้ข่อยรู้ตน จังซี่แม่ว้าวแม่เร็ว ปาด1 2 3 4 5ใครจะเอา3ใครจะเอา2ก็ว่ากันไป
บอส
อันนี้ตัวพี่น้องซื้อมาพี่น้องกดพี่น้องซื้อมากกะ มันก็เป็นกำลังใจของเด็กๆหน่อยโตเกียวล่ะ บอกซื้อพี่น้องเฮ็ดเอาซื้อเอาเสียงซื้อค่ะ
ผมชอบรถตู้หันษา
เฮ็ดเอาซื้อเอาเสียงซื้อ
ร้อนไหมคะร้อน
ร้อนอยู่ค่ะ ปิดท้ายไหม
<laughs>
คือ ถ้าซื้อบัตรช่วยโตเกียวน่ะกะซ้ำว่าเฮ็ดให้ อนาคตของอันองค์กรโตเกียวบริษัทโตเกียวยั่งยืน เขาก็อยู่ได้ FC ก็ได้เบิ่งผลงาน FC ก็ดูผลงาน แต่จะมากายรวยกับอะไรเงี้ย จริงๆอยากให้มาเห็นอยากให้มาเห็นจริงๆกับแม่แซมไล่ไปไล่มาอุ้ยไม่อยากไล่เลยอ่ะ แม่งานน้ำสิ่งเขามาบวกซะต้นทุนเขารับงานเท่านี้นี่โอ้ยเขาสิแต่เรือพอได้เรือบ่ฮือหาพันก็ได้เรือเนาะ บวกไปบวกมาเอา ครบไปฮือเอาอันนี้ตัวละค่าราคาเอาเปลี่ยนสั้น มันมีอยู่นะ ขายของดีจนเจ๊งมันมีอยู่นะเพราะเราต้องจัดการบริหารให้ดีๆ มันมีที่ร้านอาหารขายดีมากจนเจ๊งก็มีเพราะจัดการบริหารเงินไม่ได้ ตั้งค่ามา7-8 เดือน เงินคอนเสิร์ตค่าตัวผมน่ะ ที่ผมร้องทุกวันน่ะ ผมยังไม่ได้เอาเลย ผมยังรวมเป็นเงินกลางให้เลย เพราะผมไม่อยากเอานะ คือ คอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตเนาะสมมติรับงาน100,000 บาทใช่ไหม บางคนถ้าเกิดปกติแล้วไม่ใช่ปกติแล้วเขาต้องหักค่าตัวบอสค่าตัวคืนหนึ่ง7,000หรือ10,000สมมติ อันนี้เขาไม่เอาดิ เขากากไว้แล้วเขาก็เป็นเงินกองกลาง กองกลางหมุนอย่าง แม่แซมตัดชุดแม่แซมตัดนั่นไม่ตัดนี่เอามาหมุนตรงนี้อีกแล้วเรา กำไรคอนเสิร์ต100,000อย่ามาได้กำไรดิเพราะว่า หักไปงานละ5,000 5,000นั่นเนี่ย สุดท้ายแล้วมาตัดชุดมาซื้อผ้า มาซื้อชุดให้แดนเซอร์ มาหมุนเหมือนเดิมมาวนเหมือนเดิม คอยบอกเงินส่วนตัวข่อยจุกเดียวคอยเอาเงินของโตเกียวนี่ เลยแล้วก็เอาเงินส่วนที่ตัวเองจะได้อ่ะก็ไม่เอาเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะต้อง มาจ่ายอยู่แล้วไง ไม่ใช่หรอก ขยายมันยื่นไปนาเพราะว่าแต่ละคนก็ จากพ่อจากแม่มาอยู่น้ำ มาตะโคราชมาตะลอยเอ็ดมีแต่ผู้ตะตวน เขามาอยู่น้ำหลักก็อยากไม่หมองอยู่หมองเศร้าดีๆมีการมีงานดีๆไหม ไอ FC ของแต่ละคนเนี่ยลูกๆแต่ละคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยคือ ใครอยากให้ลูกๆเจ้านั่นบ้านฮักน้องนั่นน้องนี่แดนเซอร์นักร้องอันนั่นนี่แดนเซอร์ อยากเขาไม่หมองอยู่ดีๆมีเป็นรักเป็นแรงออฟฟิศเป็นรักเป็นแรงเก็บเอกสารดีๆมองพึ่งผ้าใส่ดีๆ ให้เขาอยู่ยาวๆแมนว่าเฮ็ดปีนึงแล้วแล้วก็หนีเตี่ยหนีไปมันไม่แมนได้พี่น้องคอยกะทำระยะยาว ซีแกมเป็นบาว ยูรี่เป็นบาวลีโอเป็นบาวขึ้นมา เป็นศิลปินรุ่น โอ้ยเขาบอกว่าโอ้ยมันอยู่กูเบิ้งบักอันนี้นะตั้งแต่มึงเป็นเด็กน้อยอยู่ในค่ายตัวนี่เป็นปลาไหลเขาว่าตัวน่ะ เพราะยันว่าโอ้ย กี่มึงเป็นนักร้องดังก็สมุนมันก็มาตัดอ้อยอยู่นี่ว่าไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา แม่เขาชิมเนาะ อร่อยนะ มานิด อย่างน่ะ ค่าตัวเด้อ บอสโนตเหรอ บอสโนตมาค่าตัวเหรอ
ลมเย็นหมดอยู่เลย
ถ้าวันหญิงถ้าอาจจะอ้วนนะแม่ถ้าพิซซ่าถ้าอาหารตามสั่ง
แล
น้องซ่า เป้า เท่าไหร่จ๊ะ
คิดตังจ้า มีน้ำเปล่า
จะไปสตาร์ทแล้วรอจ้ะ
จ้า
อ๋อเราลืมล็อกรถแล้วนะ บอสโนต จะได้ค่าตัวเหรอ บอสโนตจะได้ค่าตัว เอาจากล้านจากแสน มากินข้าวมาเบิ่งเขาทำความสะอาดเอามากินข้าว ข้าวหนึ่งสิไปสปาปีแล้วพี่น้องจะไปวาปีปทุมแล้ว
วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2024 เวลา 15:35 น.สภาพอากาศที่บ้านหนองแสง แดดจัดเป็นบางส่วน อุณหภูมิ 31 องศาเซลเซียส ขอให้เดินทางปลอดภัย
จ้า
มาสนุกสนานไปกับ MG
นี่จ้า